อ่าโอเค สวัสดีครับนะเดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยเราเริ่มจากการ register นะครับ สร้างบัญชีโฆษณานะครับ กับ TikTok นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับผมแล้ว search คำว่า ad TikTok นะครับ นะแล้วก็ TikTok นะครับ เข้านะครับบรรทัดที่เขียนว่าแสดงโฆษณาของคุณนะครับบน TikTok สร้างโฆษณาของคุณอย่างง่ายดายนะครับ คือมันเป็น เว็บไซต์ของ TikTok นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเขียน tiktok dot com นะครับ สร้างบัญชีเนาะนะครับ ให้เราดูที่ขวามือ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือ เป็นบัญชีโฆษณาของผมที่ถูกสร้างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมออกออกก่อนนะครับ ออกจากบัญชีก่อน นะครับ อ่ะ ออกจากระบบนะครับ อ่า นะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวผมเข้านะครับ ลงทะเบียนใหม่เลยนะครับ จะได้ หน้าตาขั้นตอนเหมือนกันนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ เข้ามาปุ๊บเนี่ย หน้าแรกของทุกคนเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราไปดูที่นะครับ ขวามือนะครับ กดคำว่าเริ่มต้นนะฮะ นะครับ เขาจะให้เราลงทะเบียนเนี่ย ให้เลือกเลยครับว่าจะลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์นะครับ หรือว่า ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าใครนะครับ ลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์นะครับ ให้ดูตรงนี้นะฮะ ให้เปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ ถ้าของใครไม่ได้ขึ้นว่า ที เอช นั่นคือยังไม่ใช่ประเทศไทย ให้เราเปลี่ยนก่อนนะครับ เราก็ search เลยครับ เอ่อ ที เอช นะครับ ที เอช เอ ไอ นะครับนะฮะ มันจะเป็นรหัสของประเทศไทยนะครับ ซึ่งของผมมันเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่งสมัครไปเมื่อสักครู่นะฮะ หรือใครจะลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ได้นะครับ แต่ว่าเราแนะนำว่า ลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ด้วยเบอร์โทรศัพท์เนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ ผมใส่เลยครับ นะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ นะครับ แล้วนะครับบรรทัดรหัสยืนยันนะครับ ให้เรากดคำว่าส่งรหัสผ่านนะฮะ ปรับเขาให้ นะฮะ เขาจะให้เลือกนะครับ วัตถุที่มีรูปทรงเดียวกันนะครับ ให้เราเลือกจากเล็กนะครับ ไปหาใหญ่ นะครับ สำเร็จนะฮะ เขาก็จะส่งรหัสยืนยันมาให้เรานะครับ ในในเบอร์มือถือที่เรากรอกไปนะครับ ส่งมาใน เอส เอ็ม เอส เพราะฉะนั้นรหัสยืนยันตรงนี้แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ส่งมาแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ กดคลิกเพื่อยอมรับเงื่อนไขของ TikTok นะครับ กดลงทะเบียนนะครับ ไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ อ่า นะครับ เขาจะถามว่า เอ่อ บริษัทของคุณตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ให้เรากดประเทศไทยนะครับ กดที่คำว่าแก้ไขนั่นแหละนะครับ กดประเทศไทยไปนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อธุรกิจของคุณนะครับ เอ่อ อ่ะ สมมุติว่าผมใช้ชื่อว่า ป๊อกป๊อกแอดละกันนะครับ เอ่อ สกุลเงินนะครับ เลือกเป็นไทยบาทนะครับ แล้วก็เลือกโซนเวลาเป็นเอเชียกรุงเทพนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ อ่ะนะครับ เมื่อข้อมูลเรียบร้อยนะครับ กดคลิกยืนยันนะครับ ว่าเราได้อ่านทำความเข้าใจในเงื่อนไขของเขาแล้วนะฮะ กดส่งเลยครับ อ่านะครับ เนี่ยฮะ เราก็จะได้บัญชีโฆษณานะครับ นะที่ชื่อว่า ป๊อกป๊อกแอด กับ TikTok มาเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ เรายังต้องกรอกนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีลิงก์ที่เอาไว้โปรโมทนะครับ คือเมื่อโฆษณาเราแสดงผลเนี่ยนะครับ เมื่อกดที่ คลิปนะครับที่โปรโมทอยู่ใน TikTok เนี่ยนะครับ จะลิงก์ไปที่ไหนนะครับอ่ะ สมมุติว่าในที่นี้ผมนะครับโปรโมทไปที่ช่อง YouTube ของผมแล้วกันนะครับอ่ะ ปรับเข้าให้นะฮะ แล้วก็ประเภทธุรกิจนะครับ ประเภทธุรกิจ สมมุติว่าเราขายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เราก็ใส่อาหารและเครื่องดื่มไปนะครับ คือพยายามใส่ให้มันตรงกับสินค้าและบริการของเรานะครับ เพื่อที่อัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยจะทำงานได้ดีนะครับ เสิร์ฟโฆษณา เสิร์ฟคอนเทนต์ของเราเนี่ยนะครับ ไปให้กับกลุ่มเป้าหมายได้ตรงกลุ่มนะครับ สมมุติว่าผมเลือก ไลฟ์สไตล์ เลือกอะไรดี เลือกค้าปลีกและอีคอมเมิร์ซแล้วกันนะครับ แล้วก็ เป็น อื่นๆนะครับอ่ะข้อมูลเสียภาษีเนี่ยนะครับไม่ไม่ต้องใส่นะฮะ ที่อยู่สำหรับเรียกเก็บเงินนะครับ เราก็ใส่ ที่อยู่เราไปนะ เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ได้นะครับ หรือว่าที่ตั้งบริษัทก็ย่อมได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดนะครับ เลือกจังหวัดเอ่อ นะครับอำเภอ นะครับ แล้วก็เลือกเลขไปรษณีย์นะครับ เอ่อเรานะครับ ไม่ใช่เอเจนซี่นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอ่อใส่ตรงนี้นะครับ นะ ให้ไม่ฉันไม่ได้ทำงานเป็นเอเจนซี่นะครับ แล้วก็ข้อมูลผู้เสียภาษีไม่ต้องใส่นะครับ ส่วน ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ การชำระเงินเราเลือกชำระด้วยตนเองนะครับ กด ต่อไปได้เลยนะครับ รอนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ อธิบายเกี่ยวกับธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ป้อนข้อมูลเกี่ยวกับการเรียกเรียกเก็บเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้ฮะ นะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้เพิ่มยอดเงินคงเหลือนั่นหมายความว่าการชำระเงินของ TikTok เนี่ยหรือว่าการเรียกเก็บเงินของ TikTok เนี่ยจะไม่เหมือนกับ Facebook นะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยเอ่อ เรา มีเงินในบัตรเดบิตรอไว้นะครับ แล้ว Facebook เมื่อถึงรอบเนี่ยก็จะมา ตัดเงินเรานะครับในบัตรนะ Facebook ก็จะมีรอบการตัดเงินเป็นวันนะครับแล้วก็วงเงินนะครับสมมุติว่า ไม่ถึงรอบวันนะครับแต่วงเงินถึงรอบการตัดเงินนะครับ Facebook ก็จะตัดเงินไปนั่นหมายความว่า Facebook เนี่ยนะครับ เราสร้างโฆษณาตั้งงบนะครับเขาก็จะไปทำงานให้เราเลยแล้วมาเก็บเงินเราทีหลังนะครับแต่ TikTok นะครับเราจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับเติมเงินเข้าไปเพื่อเอ่อให้มันมีเงินในบัญชีนะครับแล้วก็ ตัว TikTok ก็จะไปทำงานนะครับให้กับเรางั้นหมายความว่าเราอาจจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะเป็นการวางเงิน Deposit นะครับ กดคำว่าลองตรวจสอบเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า TikTok เนี่ยให้เราเติมเงินขั้นต่ำเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับถึงจะเริ่มนะครับสร้างโฆษณาได้นะครับหรือว่าโฆษณาถึงจะเริ่มรันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่จำเป็นจะต้อง เติมเข้าไปนะครับค่อยมาแก้ไขทีหลังได้เพราะฉะนั้นเรากดถัดไปก่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้อธิบายให้เข้าใจนะครับอ่ะ TikTok เขาจะบอกแล้วว่าโฆษณาของคุณจะเริ่มนะครับนำเสนอหลังจากที่คุณเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับหรือเติมเงินแล้วเท่านั้น นะคุณเข้าใจหรือไม่ นะฮะหรือว่าต้องการข้ามขั้นตอนนี้จริงๆหรือเปล่าอ่ะเราก็กดข้ามไปเลยนะครับอ่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือ เสร็จสิ้นแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์แต่ว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราเติมเงินเข้าไปให้กับบัญชี TikTok นะเพื่อที่บัญชีเราเนี่ยจะได้ Active นะครับในการสร้างโฆษณาได้เลยนะครับอ่ะ เอ่อสมมุติว่าเราดำเนินการต่อนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับในการเซตโฆษณากับ TikTok ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอ่อ ว่ากันใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับใน อี พี นี้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ